โอเค นะผมเดี๋ยวเรามาลองรับภารกิจของคุณลุงนักบวชดีกว่านะผมคุณนักบวช ไอ้สารเลว อะอะไรเหรอ เฮ้ย เราน่ะช่วยกันสร้างมันขึ้นมานะ ซิบาริส และแกน่ะ ก็ขโมยไป เราช่วยเหลือพวกแกไอ้ปลาเน่าเหม็น และแก ก็ทำเรื่องยุ่งวุ่นวาย ตอนนี้น่ะเราถูกขโมยรูปปั้นไปแล้วล่ะนะ เอาล่ะพวกมันน่ะสมควรตาย และกลิ่นของพวกมันน่ะกลิ่นมัน คุณว่างั้นไหม อ่าใช่ค่ะ ขอโทษนะ ค้นหารูปปั้นนะผม รางวัลคือศีลธรรม5รางวัลศีลธรรม5เองเหรอ <laughs> โอเคอะ เราทำเพื่อวัดเพื่อวานะครับเพื่อ <laughs> โอเคมาแล้วผม ค้นหารูปปั้นและรูปปั้นอยู่ตรงไหนวะเนี่ยมันล็อกนะครับ เราคือนักสู้นะผมอย่าไปกลัวอย่าไปหยองนะครับ ช่างเถอะตรงนี้ไม่ใช่เหรอ นี่ไง นี่นะครับนี่นะครับเป็นสแควร์ของเราเนาะ เราค้นหารูปปั้นกันดีกว่านะครับ อ๋อพวกปลาเน่าเหม็นนะผมที่เขาพูดถึงนะเขาขโมยรูปปั้นมานะผม อ่า อ๋อ เป็นรูปปั้นของทหารกำลังแทง กำลังแทงพวกปลานะครับ โอเคที่สำคัญเลยคือผมต้องเข้าไปแบบเงียบๆนะผม ค่อยๆย่องเข้าไปนะครับ ย่องย่องย่อง เอา บอกเลยว่าไม่ได้กินนะผม <laughs> โอเคแล้วคุณนักธนูนะผมเขาก็ ขึ้นมาข้างบนนะครับ อ่าฮะ แล้วเราต้องค่อยย่องนะครับ เอาเวละ ผู้บุกรุกนี่เนี่ยเข้ามาเลย โอเคมายงย่องมั้งละ รูปปั้นชาวประมง นะผม ฮะนี่อะไรกันเนี่ย นี่น่ะเป็นรูปปั้นที่ถูกขโมยไปหรือเปล่านะ อืมฉันควรกลับไปบอกพวกเขานะว่ามีคนขโมยรูปปั้นไปน่ะ โอเคฉันแค่อยากมีชีวิตรอดนะฉันไม่ผิดหรอกนะ <laughs> คำถามคือจะมารุมก็ได้นะ ให้รุมเลยมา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 รุมมารุมมารุมมา มาลุมช้อนแกงผมหน่อยครับ ใครก็ได้ ตอนนี้นะ ตอนนี้ผม เวลตันแล้วนะครับ โอเค กินนมก่อน มีน้ำ <laughs> มีน้ำเบ้าเลยนะ <laughs> โอเค แล้วเขาก็เห็นผมนะผม แล้วผมต้องค่อยๆ ค่อยๆ ค่อยๆ นะครับ ทาดาม โอ้ มันงงนะผม หน้ามืดคล้ายจะเป็นลมนะไปช่วย ไม่แน่ แต่ตัวฉันจะพาเธอไปสวรรค์ รู้สึกว่าผมจะโดนปลดนะครับ เฮ้ย ต้องเซ็นเซอร์ได้ปะ <laughs> ต้องเซ็นเซอร์ได้ปะ เออ เมื่อกี้ต้องเซ็นเซอร์นะผม <laughs> คุณครับ คุณ จัดกันเลย จะแทงได้ ไปก่อน บล็อก โอ้ ศีลธรรม-10นะผม ถามว่าแคร์ไหม ก็ไม่แคร์แล้วนะผม เพราะว่าผมเป็นพวก ยกเขาชาวบ้านเขานะครับ <laughs> ตอนกลางคืนชอบแบบย่องย่องไปตามบ้านผม แล้วก็ไป ขโมยของนะครับ โอเค ทำ ค่อยๆไปกันดีกว่าเนาะ ไม่อยากเสียทำรถน่ะ อ้าว เปิดก่อนได้ปูดนะ บล็อก บล็อก เปิดก่อนได้ปูดนะครับ โหล โอเค แล้วเราก็ออกมานะผม โอเคนะครับ แล้วเราก็เข้าไปที่ หอคอยเลยดีกว่าเนาะ หรือโคลอเซียม <laughs> ใช่ไหม ดี สวัสดี ออกไปจากที่นี่นะ เจ้าหมาของจักรพรรดิ อ้าว อ้าว ก็ขอเราช่วยไม่ให้เหรอวะ ดี ฉันรู้ว่าเรอนัวรูปปั้นของคุณน่ะ อยู่ที่ไหน อะไรนะ รอหน้า บอกตำแหน่งที่แน่นอนของรูปปั้นให้กับเขาทราบ ไม่จริง ซีบาริสของฉัน อ่า จริงๆไม่ใช่หรอกนะ เราน่ะก็แค่อยากมีชีวิตรอดเท่านั้นแหละนะ ฉันขอโทษนะที่ สังหารพวกเขาน่ะ ให้ตายเถอะ เราอุตส่าห์เปิดรับพวกมันให้มาอยู่ในบ้านเกิดของพวกเรา และตอนนี้น่ะมันยังขโมยฮีโร่ของเราไปอีกนะ ประณามมันประณามมัน และสังหารมัน <laughs> และสังหารมัน โคตรเดือดนะครับ ดี โอ้โห ได้ศีลธรรมบวก5แค่นี้เองเหรอ